ข่าวมิดไนท์ เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by จีสไตล์ประจำวันที่ 24 มิถุนายน 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เที่ยงคืนวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้ อะไรยังไงเปิดโฉม 4 ผู้ชิงตำแหน่งฟรองก์ปรเมศแดนหน้าของจูบิโลอิวาตะนะโดยกันนี้ศึกแย่งตัวจริงกันเดือดนะฮะเมื่อฟรองก์ปรเมศอาจวิไลต้องวัดฝีเท้ากับแข้งตัวท็อปเพื่อจะชิงตำแหน่งกองหน้าบนถิ่นจูบิโลอิวาตะโดยเจ้าฟรองก์ปรเมศอาจวิไลกองหน้าทีมชาติไทยในวัย 26 ปีที่เพิ่งจะเซ็นสัญญาร่วมทีมกับจูบิโลอิวาตะอย่างเป็นทางการและก็เพิ่งจะเริ่มฝึกซ้อมกับต้นสังกัดใหม่ในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยเตรียมที่จะลุยศึกเจลีก 2 ในฤดูกาล 2025 โดยเป้าหมายสำคัญคือการเบียดขึ้นมาเป็นตัวหลักในแนวรุกของทีมสถานการณ์ล่าสุดของจูบิโลอิวาตะนั้นรั้งอันดับที่ 6 ของตารางคะแนนมีทั้งหมด 35 แต้มจากทั้งหมด 20 นัดตามหลังจากฝูงมิโตะฮอริฮอกเพียงแค่ 6 แต้มและยังคงมีลุ้นพื้นที่เพลย์ออฟเลื่อนชั้นเต็มตัว ซึ่งสำหรับคู่แข่งตำแหน่งกองหน้าที่จะฟรองก์ปรเมศกองหน้าทีมชาติไทยของเราต้องเบียดแย่งโอกาสในการลงสนามนั้นก็มีทั้งตัวหน้าเป้าและก็กองหน้าสไตล์ฟอร์ไนท์ที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงที่ผ่านมาประกอบไปด้วยเมทิอุส เปโตโกอายุ 29 ปี สูง 190 เซนติเมตรดาวซันโวประจำทีมยิงไปแล้วมากถึง 8 ประตูกับอีก 20 นัดรั้งอันดับ 3 ดาวซันโวเจลิกทูเรียววาตานาเบะอายุ 28 ปี สูง 179 เซนติเมตรอดีตแข้งเซเลโซซาก้ายิงไป 2 ประตูจากทั้งหมด 12 นัด เรียวตะซาโตะอายุ 26 ปี สูง 178 เซนติเมตรอดีตแชมป์บรวันคัพ 2023 ยิงไป 2 ประตูจากทั้งหมด 19 นัด เคนมาซุอิอายุ 24 ปี สูง 173 เซนติเมตรตัวรุกสารพัดประโยชน์เล่นได้ทั้งฟอร์ไนท์และก็นรุกริมเส้นยิงไปแล้วมากถึง 5 ประตูจากทั้งหมด 20 นัดขณะที่ผลงานส่วนตัวของเจ้าฟรองก์ปรเมศอาจวิไลกับพนักของฝั่งเมืองทองในฤดูกาล 2024 ลงเล่นรวมกันทุกรายการ 38 นัด ยิงไปแล้วมากถึง 18 ประตู และก็ทำไปอีก 8 อาซิสต์เฉพาะไทยลีกก็ลงสนาม 26 นัด ยิงไป 7 ประตู ทำไปอีก 7 อาซิสต์แม้ว่าศึกชิงตำแหน่งตัวจริงในถิ่นยามาฮ่าสเตเดียมจะไม่ง่ายนะฮะ แต่ด้วยทางด้านของศักยภาพและความมั่นใจ และก็สไตล์การเล่นอันเฉียบคมเจ้าฟรองก์คนนี้พร้อมจะลุยเต็มที่เพื่อจะสร้างชื่อในเวที J2 ในฤดูกาลนี้เป็นว่างานนี้เจ้าฟรองก์ปรเมศอาจวิไลนะฮะก็ฝากไปให้ผลงานและก็ไปเยี่ยมชมและก็ไปให้กำลังใจเขากันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงสุดทึ่งเลยนะเผยโฉมฟูโตชิอิเคดะเปลี่ยนไปเยอะมากหลังคุมทีมชาติไทยได้เพียงแค่ 5 เดือน เมื่องานนี้ฟูโตชิอิเคดะเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นของทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยเตรียมจะนำทัพชบาแก้วลุยศึกสำคัญฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2026 รอบคัดเลือกที่จะเปิดฉากขึ้นช่วงสัปดาห์นี้โดยอิเคดะในวัย 54 ปีเข้ามารับตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนช่วงต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมานับถึงเดือนนี้ผ่านการทำงานร่วมกันประมาณราว 5 เดือนและกำลังจะพาทีมลงสนามในทัวร์นาเมนต์สำคัญที่สนามกีฬาเชียงใหม่ 700 ปีระหว่างวันที่ 23 ถึงวันที่ 5 กรกฎาคมเปิดโฉมฟูโตชิอิเคดะหลังจากที่ผ่านมา 5 เดือนเปลี่ยนไปมากแค่ไหนนะครับ เรียกว่าศึกฟุตบอล หญิงทีมชาติไทยกรุ๊ป B ร่วมกับอินเดีย มองโกเลีย ติมอร์เลสเต้และก็อิรักโดยการแข่งขันจะจัดแบบพบกันหมดคัดเอาแชมป์กลุ่มจากทั้งหมด 8 กลุ่มรวมกับอีก 4 ชาติที่เข้ารอบโดยอัตโนมัติได้แก่ออสเตรเลียที่เป็นเจ้าภาพ จีนที่เป็นแชมป์เก่า เกาหลีใต้รองแชมป์เก่าและก็ญี่ปุ่นอันดับ 3 เพื่อจะเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายที่ประเทศออสเตรเลียในปี 2026 นะ โดยโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทยนัดแรกนะฮะในวันพฤหัสบดีที่ 26 มิถุนายน เวลา 19 นาฬิกาติมอร์เลสเต้พบกับไทย นัดที่ 2 วันอาทิตย์ที่ 29 มิถุนายน เวลา 19 นาฬิกา 30 นาทีไทยพบกับอิรัก นัดที่ 3 วันพุธที่ 2 กรกฎาคม เวลา 19 นาฬิกา 30 นาทีมองโกเลียพบกับไทย และนัดสุดท้ายวันเสาร์ที่ 5 กรกฎาคม เวลา 19 นาฬิกา 30 นาทีไทยพบกับอินเดีย การแข่งขันทุกนัดจัดที่สนามกีฬาเชียงใหม่สมโภชเชียงใหม่ 700 ปี ถ่ายทอดสดทางช่องเพจไทยวูแมนฟุตบอลในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยกันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงด่วนเลยนะเมื่อไทยคว้ารางวัล FIFA Forward Award ระดับโกครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ โดยงานนี้ทางด้านของการันตีความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง เมื่อมาดามแป้งรับรางวัล FIFA Forward Award ระดับโกที่เมืองไมอามี่โดยมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยเลิศศักดิ์พัฒนาชัยกุล สภากรรมการเดินทางไปที่เมืองไมอามี่ประเทศสหรัฐอเมริกา ตามคำเชิญของสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าเพื่อรับรางวัล FIFA Forward Award ระดับโกเรียกว่าชนะเลิศในงานประชุมฟีฟ่า Executive Football Summit 2025 โดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้รับรางวัล FIFA Forward Award ระดับโกจากการนำเงินสนับสนุนในโครงการ FIFA Forward ต่างๆ ของฟีฟ่ามาใช้ประโยชน์เพื่อที่จะยกระดับฟุตบอลของไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะ การเพิ่มห้องปฏิบัติการ VAR ให้ครอบคลุมทั้งฟุตบอลไทยลีก 1 และก็ไทยลีก 2 อัปเกรดระบบเทคโนโลยี VR หรือว่า Video Assistant Referee ขั้นสูง ที่เรียกว่า Crosshair 3D ลีกแรกของภูมิภาคอาเซียน รวมถึงยังมีการฝึกอบรมบุคลากรผู้ตัดสินอย่างต่อเนื่อง เพิ่มความแม่นยำและก็สม่ำเสมอในการทำหน้าที่เพื่อความโปร่งใส และก็ประโยชน์ของวงการฟุตบอลไทยทั้งระบบในครั้งนี้ โดยรางวัลดังกล่าวนั้นถือเป็นรางวัลการันตีความสำเร็จ และก็เป็นคุณภาพในการบริหารงานอย่างต่อเนื่องในยุคของมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำหลังที่ก่อนหน้านี้ได้รับรางวัลสมาคมฟุตบอลยอดเยี่ยมแห่งปี ระดับไดมอนด์จาก AFC Annual Awards ประจำปี 2024 ที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ นอกจากประเทศไทยแล้วยังคงมีอินโดนีเซีย และก็คีร์กิสถานที่ได้รับรางวัลระดับโกลด์ด้วยเช่นเดียวกัน ขณะที่ระดับซิลเวอร์ประกอบไปด้วยบาห์เรน อุซเบกิสถาน และก็ภูฏาน ส่วนระดับทองแดงนั้นก็จะมีทาจิกิสถาน มาเลเซีย และก็สิงคโปร์สำหรับรางวัลดังกล่าวนั้นจัดขึ้นเป็นครั้งแรกนะฮะ เพื่อที่จะประเมินผลการดำเนินงานของสมาคมฟุตบอลในสมาชิกในทวีปเอเชีย ทั้ง 47 ประเทศ ภายใต้สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า AFC ซึ่งโครงการ FIFA Forward Award นั้นมีวัตถุประสงค์เพื่อจะเน้นย้ำถึงเรื่องราวความสำเร็จของสมาคมสมาชิกในเอเชีย โดยสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นนะฮะในการพัฒนาฟุตบอลผ่านโครงการด้านโครงสร้างพื้นฐานที่สร้างผลต่อการยกระดับฟุตบอลทั้งในปัจจุบันและก็อนาคตอย่างแท้จริง โดยความที่เรียกว่า ริเริ่มนี้ไม่เพียงแต่เป็นการให้การยอมรับอย่างเหมาะสมเท่านั้น แต่เป็นการส่งเสริมการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ภายในชุมชนฟุตบอลระดับโลกในครั้งนี้กันอีกด้วยทั้งนี้ทางด้านของฝั่งมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ยังคงมีโอกาสในการเข้าชมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก 2025 รอบแบ่งกลุ่มในเกมที่บาเยิร์นมิวนิกชนะโบคาจูเนียร์ 2-1 เมื่อวันที่ 11 มิถุนายนในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ เป็นว่างานนี้นะผมก็ถือว่าเป็นหน้าเป็นตาและก็เป็นข่าวดีของแฟนบอลชาวไทยด้วยนะครับ กับด้านของสมาคมของเรา เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงศึกชิงแชมป์สโมสรอาเซียนเตรียมจับฉลากแบ่งกลุ่มวันที่ 4 กรกฎาคมนี้ โดยความเคลื่อนไหวของศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนหรือว่าช้อปปี้คัพ 2025 เตรียมจับฉลากแบ่งกลุ่มในวันที่ 4 กรกฎาคมที่จะถึง โดยจะมีทั้งหมด 14 ทีมที่เข้าแข่งขันแบ่งออกเป็นนะฮะ2 กลุ่ม กลุ่มละ 2-7 ทีม ซึ่งในรอบแบ่งกลุ่มแข่งทั้งหมด 6 นัด แรนดอมเย่า 3 เยือน 3 โดยทีมอันดับที่ 1 และ 4 ของแต่ละกลุ่มเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้าย แข่งขันระบบเย่าเยือนรอบรองชนะเลิศเย่าเยือนและก็รอบชิงชนะเลิศเย่าเยือน ซึ่งทำให้ทีมที่เข้าสู่รอบชิงจะต้องลงแข่งขันทั้งสิ้น 12 นัดในครั้งนี้ โดยกำหนดการแข่งขันนะผมในครั้งนี้นะฮะก็จะมีดังต่อไปนี้กำหนดการแข่งขันรอบเพลย์ออฟวันที่ 8 สิงหาคม รอบแบ่งกลุ่มนะฮะก็จะเป็นแข่งขันแบบนัดเดียวแรนดอม เย่า 3 นัด เยือน 3 นัด ตั้งแต่เดือนสิงหาคมถึงกุมภาพันธ์ปีหน้า ส่วนรอบรองชนะเลิศเย่าเยือนวันที่ 16 และก็ 27 กุมภาพันธ์ปีหน้า รอบชิงชนะเลิศเย่าเยือนวันที่ 20 และก็ 27 พฤษภาคมปีหน้าสำหรับศึกชิงแชมป์สโมสรอาเซียน 2025 หรือช้อปปี้คัพทีมจากไทยลีกนำทัพมาโดยบุรีรัมย์แชมป์เก่าเทอร์แบงคอกรองแชมป์ที 1 ฤดูกาล 2024 และก็ BG ปทุมอันดับ 3 ศึกที่ 1 ในฤดูกาล 2024 ในครั้งนี้เช่นเดียวกันครับ และนี่ก็เป็น ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 24 มิถุนายน 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ